สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ซี่โครงหมูนะคะ ต้มถั่วลิสงค่ะ เป็นอาหารสุดโบราณ มากเลยนะคะ ที่เขาทำทานกันตั้งแต่ เหล่ากงเหล่าม่าแล้วนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนแล้วเดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่รากผักชีค่ะ กระเทียมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ซี่โครงหมูนะคะ ซี่โครงหมูเราซื้อมาแล้วก็ล้างให้สะอาดล้างให้ ไม่มีเลือดหมูติดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เกลือป่นนะคะ น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ พอเดือดแล้ว เราก็ต้องช้อนฟองออกนะคะ พอเขาเดือดขึ้นมาแล้วเราก็ดีไฟอ่อนหน่อยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ ต้มจนกว่าให้ซี่โครงหมูมันนิ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ 30 นาทีผ่านไปแล้วเรามาดูนะคะ ว่าซี่โครงหมูเราจะนิ่มหรือยังนะคะ ก็นิ่ม เริ่มจะนิ่มแล้วนะคะ เนื้อนิ่มหน่อยนึงแล้วเราก็มาใส่ ถั่วลิสงค่ะถั่วลิสงที่เรา ล้างสะอาดแล้วก็ต้มน้ำมาแล้วนะ20 นาทีก็สุกแล้วค่ะแต่ว่าเราจะให้เขานิ่มอีกหน่อยนึงก็เดี๋ยวจะต้มต่อไปอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่ออีกสัก15 นาทีค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน พอเขาเดือดขึ้นมาแล้วเราก็ดีไฟให้อ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้มอีก15 นาที ค่ะ15 นาทีผ่านไปแล้วเรามาดูนะคะ ค่ะซี่โครงหมูก็เปื่อยแล้วค่ะ แล้วก็มาปรุงรส แล้วก็จะมาใส่ซอส ผงเห็ดหอมนะคะ ก็ขึ้นช้อนขึ้นช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อยนะคะเพราะเมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้ว หอมมากเลยค่ะ ลองชิมดูค่ะ ได้แล้วนะคะ เปื่อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ ซี่โครงหมูต้มถั่วลิสงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะทานง่ายค่ะ รับประทานได้ทั้ง ผู้สูงอายุและเด็กผู้ใหญ่ทานได้ทุกประเภทเลยนะคะในครอบครัวเรา ลองทำดูนะคะแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ